สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ มื้อนี้ก็มาพบกับน้ำเชียร์เด้อค่ะท่านผู้ชม มื้อนี้น้ำเชียร์กับเก้ามาเชียร์กะสิพาไปสรุปแล้วก็วิเคราะห์เลขที่เพิ่นเดินดีเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ ก็จะมีสามสำนักน้ำเชียร์นำมาประกบให้พี่น้องได้รับชมรับฟัง ร่วมกันวิเคราะห์ไปนำกันกับน้ำเชียร์เด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ ผิดถูกมาก็อย่าว่ากันเด้อค่ะ เพราะว่าน้ำเชียร์เห็นจ่อๆ นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชม อย่างเช่นงวดว่างหันนี่ 3773 ค่ะ อันนี้คือสายบนอย่างเดียวค่ะ บนอย่างเดียวค่ะ ถ้าล่างกะเป็นผลพลอยได้เนาะค่ะท่านผู้ชมค่ะ มื้อนี้น้ำเชียร์ก็สิไปวิเคราะห์ น้ำเชียร์ก็สิไปวิเคราะห์กับพี่น้อง FC ก่อนอื่นสิไปรับชมรับฟังสามสำนักนี่ น้ำเชียร์ก็ขอขอบพระคุณที่เพิ่นส่งแนวทางให้น้ำเชียร์ส่งต่อพี่น้อง FC ได้เบิ่งเป็นแนวทาง ผู้เพิ่นบ่รู้ว่าจักสิมองเอาเลขตัวใด บ่รู้จักสิเอาตัวใดค่ะ น้ำเชียร์ก็เลยหยิบยืมที่เพิ่นเข้าดีๆ มาให้พี่น้องวิเคราะห์ไปพร้อมกันกับน้ำเชียร์เด้อค่ะ เอาไปรับชมรับฟังกันเลยเด้อค่ะท่านผู้ชม มื้อนี้ฮ้อนมากเลยค่ะท่านผู้ชม ฮ้อนจนว่าบ่ได้ออกจากในเฮียนเลยค่ะ แต่ว่ามื้อนี้ก็เป็นมื้อบุญบ้านน้ำเชียร์เนาะค่ะท่านผู้ชม อยู่ในเฮียนนี่ล่ะค่ะท่านผู้ชม เอา
สวัสดีครับพี่น้องครับผม
ค่ะ
วันนี้ก็มีแนวทางสายบนเนาะเด็ดๆ
ค่ะ
ดังๆ มาสู่พี่น้อง FC ครับผม
ค่ะ ครับ แต่ว่าเท่าคลิปนี้เฮาวิเคราะห์กะขาดแต่สายด่วน 99 ที่บน
ครับผม
ค่ะ เพราะว่างวดว่างหันเฮาเฮ็ดสายด่วน 99 กับพ่อชนินเนาะ
แม่น
ค่ะ เพิ่นชนกัน แต่ว่าสายด่วน 99 อาทิตย์หน้าเด้อค่ะท่านผู้ชม อาทิตย์หน้าจะได้ค่ะ เลขออกวันเสาร์อาทิตย์หน้าเนาะ
แม่นครับ
ค่ะ เอาค่ะท่านผู้ชม สำนักใดสามสำนักมื้อนี้เท่าที่เฮาเอามาวิเคราะห์กัน
ก็มีเลขเจ๊ส่งให้เนาะเจ๊ส่งให้บนสองตัวบนครับผม
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็พ่อชนินครับพี่น้องนะ สองตัวบนคือกัน แล้วก็เลขอาจารย์ไพศาลครับเลขบนครับ
ค่ะ อ๋อค่ะท่านผู้ชมค่ะ มื้อนี้สิมีเจ๊ใหญ่มาตาหาดใหญ่เนาะค่ะ
ครับ
กับพ่อชนิน สำหรับอาจารย์ไพศาลนี่เพิ่นเป็นเลขเด่นเด้อค่ะท่านผู้ชม เด่นบน พี่น้องอย่าไปเบิ่งล่างเด้อค่ะ เด่นบน อันนี้คืองวดเก่างวดว่างหันค่ะ งวดวันที่ 16 มีนาเด้อค่ะ งวดเก่า เบิ่งงวดเก่าเด้อค่ะ นี่งวดเก่าค่ะ เขียนกำกับพร้อมค่ะท่านผู้ชม พี่น้องหลายท่านเพิ่นเข้าใจเพิ่นก็รู้เนาะค่ะ
ครับ
พี่น้องหลายท่านเพิ่นก็ยังบ่รู้ ก็ถึงได้ย้ำเด้อค่ะท่านผู้ชม ผู้เพิ่นรู้ก็อย่ารำคาญเด้อค่ะ ผู้เพิ่นบ่รู้ก็คือว่าเนาะ เพิ่นอาจจะมีผู้เฒ่าที่ว่าเพิ่นมักสนใจเลข แต่ว่าเพิ่นแบบอันใดอันเก่านะ
ครับ
เนาะ
เขียนชัดเจนอยู่ครับผม
ค่ะ แต่ว่า
กับวันที่
ค่ะ เจ้ใหญ่เนาะเฒ่า งวดว่างหันนี่เพิ่นก็มี 13 คู่บ่ฮึ
ครับ แม่น
ค่ะ 13 คู่เพิ่นก็มี ถ้าว่าอาจารย์ไพศาลมี 7 นี่คู่กันเนาะ
ครับ
ค่ะ แล้วก็ที่เฮาเบิ่งได้ก็คือสายด่วน 99 แต่ว่าในคลิปนี้เพิ่นยังบ่ทันมาเด้อค่ะท่านผู้ชม ค่ะ ก็สิได้สามคู่นี่ค่ะ หนึ่ง สอง สาม นี่เนาะเฒ่า
ครับ ถ้าสามมา
ค่ะ ถ้าสามมา ค่ะท่านผู้ชม พ่อสนินก็มี 3 บาดนี้ 37 ตัวเน้นอีกบาดนี้
ครับ
ค่ะ มันชนกัน พูดถึงว่าน้ำเชียร์เอาเลขชนกันมาให้พี่น้องเบิ่งเลขบนเด้อค่ะ
ครับ
เลขบนค่ะ เอาอาจารย์ไพศาลเพิ่นก็มี เพิ่นกอดกันเลยค่ะ
3 กับ 7 เนาะ
ค่ะ 3 กับ 7 ค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ร่วมวิเคราะห์ไปกับน้ำเชียร์เด้อค่ะ ซอยกันค่ะ ซอยน้ำเชียร์นำ เพราะว่าเซียนและอาจารย์ทุกท่าน ปู่เพิ่นมอบตัวเลขมาแล้ว น้ำเชียร์ก็เลยพาพี่น้องวิเคราะห์พิจารณาไปร่วมกันค่ะ วันนี้คือเลขบนเด้อค่ะท่านผู้ชม ค่ะ เอาน้ำเชียร์ขออนุญาตเอาชุดเก่าออกเด้อค่ะ เพราะนี่ค่ะ
เดี๋ยวขอปิดเลขล่างเนาะ พี่น้องจะบ่ได้ลายตา
เออ เนาะ
ครับผม
ค่ะ อ๋อ ค่ะท่านผู้ชม บาดนี้ อาจารย์ไพศาลเพิ่นให้เด่น 4 กับ 5 สูตรแรกบนค่ะท่านผู้ชม
ครับ
สูตรสองเพิ่นให้ 4 กับ 7 เพิ่นเน้น 7 ค่ะ
ครับ
เพิ่นเน้น 7
เน้น 7 เด้อครับพี่น้อง
ค่ะ งวดว่าหันเพิ่นก็เน้นถืกเด้อค่ะท่านผู้ชมเพิ่นเน้น
ครับ
7 ค่ะ งวดนี้เพิ่นก็เน้น 7 เอาค่ะท่านผู้ชม เน้น 7 บาดนี้ มีตัวใดล่ะเฒ่าบาดนี้เน้น 7 ถ้าสมมุติว่าเฮาเอาอาจารย์ไพศาลเป็นตัวยืนเนาะ
ครับ
ค่ะ เป็นตัวยืนตัววิ่งของเพิ่นเข้าดีเด้อค่ะท่านผู้ชม ก็กอดกันนี่มาดูคือแม่บุญกำแพงเพชรเนาะ
ครับ
ค่ะ น้ำเชียร์กะ แม่บุญกำแพงเพชรเพิ่นงวดนี้เพิ่นได้ 2 เนาะเฒ่าเนาะ
แม่น ได้ 2 ตัวเดียว
ค่ะ เพิ่นได้ 2 ตัวเดียวเด้อค่ะ น้ำเชียร์ลืมเอามาค่ะ แม่บุญกำแพงเพชร 2 ตัวเดียวค่ะ
ครับ
งวดว่างหัน 7 กับ 8 ค่ะ เข้าหมดค่ะ ถ้า 7 มา ถ้าสิดึงเด้อค่ะ เอาอาจารย์ไพศาลมา บ่งงเนาะค่ะท่านผู้ชม เอาอาจารย์ไพศาลมา 7 ปั๊บ 7 มีตัวใดล่ะค่ะท่านผู้ชม บาดนี้ 27 67
ครับ
ค่ะ 27 กับ 67 เนาะ
แม่น
ค่ะ เอามาบาดนี้เจ๊ใหญ่เด้อค่ะท่านผู้ชม เจ๊ใหญ่มีไสล่ะเฒ่าบาดนี้
72
72
75 79 70 ครับผม
ค่ะ เจ็ดที่เท่าเพิ่นมี หนึ่ง สอง สาม สี่ เพิ่นมีสี่คู่
แม่น แต่ว่าตัวชนกัน งวดว่างหันชนกับพ่อชนินก็คือ 37 เนาะ
ค่ะ
งวดนี้ชนกับพ่อชนินมี
72 27
ครับ กลับกัน แต่ว่า
25 นี่เด้อเฒ่า นี่ 25 กับ
อ๋อ
52 อันนี้เลขชนกันเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะ สะดุดเฒ่า เอาเจ๊ใหญ่กับพ่อชนินมาดูหั่น ที่เพิ่นชนกัน
นี่ครับ ที่เพิ่นชนกัน
นี่ค่ะท่านผู้ชม บ่สับสนเนาะ ครับ งวดว่างหันนี่ชนกันแค่คู่เดียว
คู่เดียว 37 คู่เดียวเลย
แม่นบ่เฒ่า
ครับ
37 คู่เดียวค่ะท่านผู้ชม เอาออกก่อนเฒ่าบัด
งวดนี้ชน
ชนกันสองคู่บ่เฒ่า
ครับ 25 กับ 27 72 ครับผม
ชนกันเด้อค่ะท่านผู้ชม ก็คือ 25 72
ครับ
ก็อันนี้เจ๊ใหญ่ค่ะ พ่อชนินก็ 27 25
ครับ
ค่ะ นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชม เลขชนกันก็มีสองคู่ค่ะ เลขชนกัน เอา เดี๋ยวน้ำเชียเขียนให้ดีๆก็ได้ค่ะ อ่ะ นี่น้ำเชียเฮ็ดให้แล้วค่ะท่านผู้ชม นี่ก็คือเลขสายบนชนกันค่ะ เหมือนงวด 7337 เนาะค่ะ เจ๊ใหญ่งวดนี้เพิ่นชนกันกับพ่อชนินก็คือ 72 25 ค่ะ พ่อชนินก็ 27 สลับกันเนาะ
ครับ
ค่ะ แต่ว่า 25 มานำกันค่ะ พี่น้องอ่านหัวข้อแหน่เด้อค่ะ อ่านหัวข้อจังซี่ค่ะ น้ำเชียเห็นหลายแล้ว พี่น้องหลายท่านเพิ่นว่าสายด่วน 99 คือนั่น สายด่วน 99 ก็ยังปล่อยแล้ว เพิ่นคอมเมนต์ใต้คลิปบอกพี่น้องเอฟซี ผู้เพิ่นอ่านหัวข้อเพิ่นก็รู้ สายด่วน 99 นั่นน้ำเชียปล่อยตั้งแต่เลขล่าง
ครับ
ค่ะท่านผู้ชม เลขล่างค่ะ เลขเหลือเลขบน ผู้เพิ่นเข้าใจเนาะ
ครับ
ค่ะ นี่ค่ะท่านผู้ชม รอเลขบนค่ะ อันนี้สายบน นี่สายบนค่ะ รออีกสำนักหนึ่ง ถ้าได้มาแล้ว น้ำเชียสิเอาใบนี่ล่ะ สิเอามาให้พี่น้องเบิ่งอีกเนาะ
ครับผม
ค่ะ ว่ามันสิชนกันกับสองสำนักนี่บ่ งวดว่างหันนี่ เจ๊ใหญ่กับพ่อชนิน แล้วก็สายด่วน 99 เพิ่นชนกัน 37
ครับ
ค่ะ เข้าใจบ่ค่ะท่านผู้ชม น้ำเชียกะ เว้าเข้าใจอยู่ดีเนาะ
ครับผม
ค่ะ
มีสายด่วน99ทั้งบนทั้งล่างครับผม
ค่ะ แต่ว่าล่างนั่นปล่อยไปแล้ว เพิ่นให้ปล่อยล่างไปแล้วค่ะท่านผู้ชม เหลือบน พี่น้องหลายท่านเพิ่นเข้าใจอยู่ เพิ่นรอบนตอนนี้
ครับ
ค่ะ บ่เกินอาทิตย์หน้านะ แล้วน้ำเชียร์สิลงให้ค่ะ
ครับ ตามมาให้เนาะ
ค่ะ แล้วป้าเล็กกับพ่อนครนายกรอเก้ามาเชียร์ก่อนเด้อค่ะท่านผู้ชม ค่ะ ตอนนี้เพิ่นยากอีหลีค่ะ
ครับ
เพิ่นจักแล่นหน้าแล่นหลังอยู่ค่ะท่านผู้ชม ค่ะ รอก่อนเด้อค่ะ เดี๋ยวเพิ่นสิลงให้ค่ะ นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชม ใบนี้ก็สิรออีกสายด่วน 99 เพื่อที่ว่าสิตัดเลขให้พี่น้องที่ว่าเพิ่นทุนน้อยลง น้ำเชียร์ก็พยายามเฮ็ดเต็มที่ละค่ะ เพื่อสิให้พี่น้องได้ถืก น้ำเชียร์ก็เลยเฮ็ดแบบทำนองเก่าเนาะเฒ่า
ครับผมก็ลองเบิ่งครับผม
ค่ะ
ว่าเพิ่นสิมาตรงกันบ่
แม่นค่ะ งวดว่างหันเพิ่นตรงกัน ก็คือ
37
ค่ะ
ครับผม
37 เนาะ
แม่น
ค่ะ 37 ท่านผู้ชม ลืม ต้นคลิปลืมเอาเพิ่นมาให้เบิ่งค่ะ
ครับ
ค่ะ นี่ค่ะท่านผู้ชม สายด่วน 99 นี่ชัดแจ๋วเลย วิ่งเข้า
ครับ
ตอนเพิ่นก็วิ่ง 2 เพิ่นก็เข้าเนาะ ค่ะ นี่ค่ะท่านผู้ชม รอเพิ่นก่อน นี่คือบน ล่างน้ำเชียร์ปล่อยไปแล้วค่ะ นี่งวดว่างหันเพิ่นชนกัน ชนกัน ชนกันค่ะท่านผู้ชม ชนกันค่ะ สามสำนักค่ะ อาจารย์ไพศาลคือกันค่ะท่านผู้ชม เพิ่นมี นี่ค่ะท่านผู้ชม
เลขวิ่ง
ค่ะ อาจารย์ไพศาลเพิ่นเป็นเลขวิ่งค่ะ นี่เป็นเลขวิ่ง บ่ลายตาเนาะค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวน้ำเชียร์กะสิเอาของใหม่แล้วล่ะบัดนี้ค่ะ อาจารย์ไพศาลเพิ่นเป็นเลขวิ่ง ดูบนเด้อค่ะ 37 37 37 37 ค่ะท่านผู้ชม เอา ขออนุญาตเอาชุดเก่าออกค่ะ 2 เด้อค่ะท่านผู้ชม แม่บุญกำแพงเพชร 2 อย่าลืมค่ะ เลขมาบ่คือกันพี่น้อง คอมเมนต์ว่า โอ้ย เมื่อยนำเชียร์ จักสิไปทางใดค่ะ เลขมาบ่คือกันเนาะเฒ่า
ครับ
ค่ะ เอา นี่ก็ผลสรุปออกมาแล้ว โอ้ย ย่านพี่น้องงง คันนั่นก็จั่งใดก็เบิ่งไปช้าๆ เอาเด้อค่ะท่านผู้ชม น้ำเชียร์อยากให้ได้ ชนกัน
สรุปแล้วครับผมสรุปแล้ว
เนาะ ค่ะ 72 ค่ะ 72 25 27 25 รอสายด่วนบน 99 เนาะ
ครับ
ค่ะ อีกสำนักหนึ่งค่ะท่านผู้ชม อันนี้ทำตามสถิติเด้อค่ะท่านผู้ชม ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้พี่น้องเอฟซีโชคดีทุกท่าน น้ำเชียร์อยากให้พี่น้องวิเคราะห์ไปนำกัน แล้วก็เลขมันเป็นตาเป็นไปได้บ่ อยากให้ตัดลงอีกนะคะท่านผู้ชม เพราะว่าผู้เพิ่นทุนหน่อยเพิ่นก็สู้บ่ไหว เลขมันหลายค่ะ โชคดีทุกท่าน สวัสดีค่ะ